ไอ้ข้าแม่หัวควายชนขาปีทั้งไรปุยตายายกูบอกไว้เอาไว้ใจไอ้ข้าแม่สันไหล เฮ้ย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  ไอ้พวกข้าแม่สันไหลกูเองกูเอง เฮ้ย มึงบอกหัวแดง ไอ้ขโมยหัวแดง ไอ้ขโมยหัวแดงไอ้ขโมยหัวแดง ไอ้คนเต้นหัวแดง เฮ้ย
รัฐบาลก็จะบอกว่าก็มันมีสิทธิมนุษยชนไงพี่เอ๋
มึงก็ขนไปที่บ้านมึงสิวะไอ้ชีพาย
สรุปแล้วรัฐบาลไทยหรือรัฐบาลเขมรครับพี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาเอายานอนหลับมาผ่านไว้
เอาไว้ใช้ดิเอาไว้ใช้
ตรงตรงตรงใจ เสียงเรามันดังไปหน่อยเอายาระงับเสียงไปเจ๊ อ้าวยังไม่พอเจ๊
อะ ไม่ใช่
นี่ตายยีราฟนะ
ไปยีรามขอบคุณนะคะพี่ทหารก็ใจดีใจดีเมื่อวานนี้เห็นน้องทหารหญิงเนาะเอาน้ำเอาขนมมาให้วันนี้ก็คิดว่าเขาจะเอามาให้ไม่มีเล
ตอนแรกมองแวบแรกนึกว่าอะไรเอาผู้ชายลองบอกกูดิ
ย ถุงถุง
แวบแรก
ถุงมือ
ถึง
บ้ามันก็คิดเลอะเยอะเทอะเอาต่อเรื่องของเรา
อ่ะ เรื่องของเราวันนี้มาแล้วกันมึงบอกล่ะ
กูไม่เชื่อ กูไม่ฟัง
เอาหน่อยนึงเชื่อเขานิดนึง
ไม่กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อ ถ้านักการเมืองต่างกูจะบอกว่า ใครก็สั่ง กูไม่ได้ด่าคนไปทั่วนะถ้าไม่ได้หาเรื่องให้กูด่ากูไม่ด่าหรอกเพราะกูก็จะหลั่นล้าหาผู้ชายไปเรื่อยๆอ่ามันเป็น
ชีวิตเขาดีดี
ใช่ชีวิตดีๆหาแต่ผู้
เดี๋ยวก็จะไปสุรินทร์อีกแล้ว
อ่าเดี๋ยวไปหาผู้ชายอีกแล้วตอนนี้ผัวเลิกแล้ว
อ่า ผัวเลิกเพราะว่าผัวผัวไม่ได้มา
โสดโสด
ผัวทำถูกแล้วใช่ใช่ผัวทำถูกแล้ว
เหรอ เฮ้ยชิบหายแล้วเออผัวเลิกกับผัวแล้วเลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้ว
เมื่อกี้เขาบอกผัวโทรมาน่ะ
บอกคนอื่นเปล่า
ทุกเมื่อกี้เนี่ยจริงๆเรา
จริงเหรอ